สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาคลิปนี้ อี พี นี้จะพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศอยู่เทิงท้องถนนแถวใดละแอดนะในมุมกล้องเลย ก็คือทางหลวงหมายเลข สามสามเก้าห้า นะข้างหน้าของเฮาตามป้ายนี่จะเห็นป้ายบอกว่าออกซ้ายไปบุรีรัมย์ไปตาพระยาตรงไปไปอรัญญประเทศนี่ก็คือแยกช่องกลุ่มหรือแยกแซ่ออจริงๆคลิปนี้ผมก็ถ่ายไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกแปด นี่มาเบิ่งว่าเสร็จหรือบ่เสร็จหรือคืบหน้าไปแบบใดแล้วจริงๆวงเวียนนี่ก็คือ เป็น เป็นสามแยกนะทุกคนบ่สามารถออกขวาได้ถ้าตรงไปก็จะไปอรัญญประเทศหรือจะไปพรมแดนเขาออกซ้ายเพื่อที่จะขึ้นไปทางโคคาน ไปเขาช่องตะโกอ่าหลายคนเชื่อว่าหลายคนเนี่ยรอถ้าเบิ่งว่าเป็นจังใดแน่หมู่บ้านนี่ก็บ้านช่องกลุ่มตำบลแซ่อออำเภอวัฒนานคร นี่มุมนี้ก็เป็นมุมที่สวยงามมากทุกคนเป็นถนนคอนกรีตนะเห็นบ่เป็นถนนคอนกรีตนี่ผมว่าโอ้โหเฮ็ดความเร็วได้ในระดับหนึ่งเลยแล่นสนุกอ่ะเออแล่นม่วนขับรถม่วนนะตรงไปตาพระยาห้าสิบกิโลบุรีรัมย์หนึ่งร้อยหกสิบสองกิโลเมืองสระแก้วออกซ้ายนะไปอรัญออกขวาข้างหน้าเป็นสี่แยกรู้สึกว่าจะเป็นสี่แยกไฟแดงเดียวด้วยในถนนเส้นนี้นี่แต่ปัญหาที่เจออยู่ประจำคือผมอ่ะจะเดินทางผ่านถนนสายเนี่ยบ่อยมากเลยทุกคนที่เจอก็คือว่าสัญญาณไฟแดงเนี่ยทางตรงไปเนี่ยเส้นตรงเนี่ยก็คือจะโหมีความโดนมีความนานมากเลยอะทุกคนส่วนอ่าจากขวาไปซ้ายจากซ้ายไปขวานี่จะบ่ค่อยมีรถแต่ว่าก็ จริงๆผมมองว่ามันพอๆกันนะแต่ผมอยากให้แบบเปลี่ยนเป็นแบบทางตรงเนี่ยเอาแบบ บ่ต้องโดนอะแดงอะแป๊บเขียวเลยจังซี้นะเพราะว่ารถส่วนหลายรถจะเดินทางไปแล้วก็กลับหลายกว่าเนาะพี่น้องเนาะมาเขียวเขียวพอดีไปลุยเดินทางต่อเบิ่งยาวๆจะผมจะถ่ายตั้งแต่จุดนี้แหละไปจนฮอดโคคาเลยมาเบิ่งว่าสี่เลนแบบใดเออทางหลวงหมายเลขสามสามเก้าห้าในป้ายตาพระยาสี่สิบเอ็ดกิโลบุรีรัมย์หนึ่งร้อยหกสิบหมายถึงในตัวจังหวัดบุรีรัมย์นะหนึ่งร้อยหกสิบกิโลบรรยากาศท่านผู้ชมภูเขาสวยนะสี่เลนรู้สึกว่าจะใกล้จะเสร็จแล้วพร้อมนี่เบิ่งแล้วอู้นี่ข้างหน้าเป็นบ้านยังนี่ทุกคนมีภูเขานี่บ้านเขาน้อยพรมสุวรรณแมนบ่นะถ้าถ้าผิดขออภัยทุกคนบ้านเขาพรมสุวรรณหรือเขาน้อยพรมสุวรรณนี่แหละอืม แต่ก็ระมัดระวังเป็นชุมชน อ่าเป็นชุมชนตรงนี้ข้างหน้าก็จะเป็นโค้งนะโค้งแบบโค้งหักศอกก็ว่าได้อ่าหลายท่านอู้ย้อนสอนมาเลยพ่อใหญ่อุ้ยขับขี่ปลอดภัยขับขี่ปลอดภัยอันตรายนะครับจุดนี้สามารถกลับรถมาแล้วมาเลี้ยวก็ไปสามารถตัวไปสามารถไปตัวอำเภอโคกสูงได้ทุกท่านมุมนี้ถ้าตามป้ายซ้ายมือหยังบ้านทรัพย์สมบูรณ์อ๋อบ้านทรัพย์สมบูรณ์บ่บ่แม่นบ้านในเขาพรมสุวรรณหรือว่าอันเดียวกันหรือจังไดเลยชุมชนออกมาอู้ก็เป็น ถนนสี่เลนที่ตรงนี้สะพานตรงนี้เสร็จแล้วตัวนี้อ๋อเสร็จแล้วทุกท่านเสร็จแล้วเสร็จแล้วเออผมว่าซัดยาวๆได้เลยเด้อนี่สามารถเฮ็ดความเร็วได้เลยพุ่นน่ะโอ้แต่ก็ระมัดระวังทุกคนเบิ่งแล้วบ่ทันได้มีกล้องผมบ่ทันได้เห็นมีกล้องมาตั้งเพื่อที่จะจับความเร็วเลยนะเออแจ้งเพื่อทราบนะนี่แจ้งอู้บรรยากาศใส่ได้เลยบรรยากาศตรงนี้ก็เป็นเขตอำเภอวัฒนานครอยู่ส่วนในป้ายข้างหน้าในมุมกล้องที่ผมแพนให้เบิ่งนี่ก็คือข้ามเขตเป็นเขตอำเภอตาพระยาเลยเด้บัดนี้ติดกันนะอำเภอตาพระยากับ อำเภอวัฒนานครจังหวัดอ่าสระแก้วเนี่ยติดกันเออบรรยากาศใส่ได้เลยผมเห็นในมุมกล้องแวบๆโคคานอีกแปดกิโลจากจุดนี้ไปก็อีกแปดกิโลเสร็จมาแล้วไปได้กลับได้หมายถึงแลนซีเลนได้โอ้โหอย่าย้อนสอนย้อนสอนเจอย้อนสอนบ่อยมากเลยโอ้โหอันตรายมากๆครับขี่ปลอดภัยครับขี่ปลอดภัยโอ้ข้างหน้าเป็นเป็นอีกหนึ่งโค้งที่สวยงามมากนะถ้าเบิ่งในมุมกล้องเนี่ยเอออู้เฮ็ดความเร็วมานี่ผมว่าอันตรายพอสมควรอยู่เด้นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นแถวโคคานแล้วล่ะเขาเขตโคคานแล้วเนาะนี่พู้นนะนี่เฮ็ดความเร็วนี่ผมว่ามาเร็วๆหรือหลุดวุ้ยได้เลยเด้นี่ จั่งใดก็ขับขี่ระมัดระวังโดยรวมแล้วผมว่าก็น่าจะเสร็จแล้วเนาะแถวนี้ถนนช่องกลุ่มแซ่ออ โคคานนะมาฮอดโคคานนะครับจะมีปั๊มปตทอยู่นะนี่แจ้งอ่าสำหรับพี่น้องที่เดินทางไกลอยากเข้าห้องน้ำห้องท่าเนาะเพราะว่าถนนสายนี้จากวัฒนามาพุ่นมีปั๊มมีปั๊มปตทอยู่นี่มีมามามีอีกเที่ยหนึงก็อยู่อ่าโตโคคานก่อนจะฮอดวงเวียนข้างหน้าของเฮานี่นี่ครับวงเวียนข้างหน้าวงเวียนข้างหน้านี่เป็นวงเวียนโคคานตรงไปก็ไปตัวอำเภอตาพระยาหรือว่าจะขึ้นเขาช่องตะกิวถ้าออกขวาก็ไปโคกสูงหรือไปอรัญญประเทศเขาจะออกซ้ายเพื่อที่จะขึ้นไปทางภาคอีสานหรือไปช่องตะโกไป อ่าจังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่านอ่านี่บรรยากาศเอ้าผมสรุปให้คร่าวๆเนาะสามารถสัญจรได้สี่เลน เสร็จสมบูรณ์ว่าผมมองเหมือนบ่บ่เห็นรถเครื่องจักรแล้วนะถือว่าเสร็จแล้วนะสามารถสัญจรได้บันทึกคลิปไว้มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบห้ามิถุนาสองห้าหกแปดผมบ่แม่นบันทึกคลิปไว้วันที่ยี่สิบห้าบันทึกไว้วันที่ยี่สิบสี่แต่ผมเอามาอัปโหลดหรือโพสต์เนี่ยวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนสองห้าหกแปดกับเพจถนนไทยแลนด์แจ้งมาเพื่อทราบเด้อพี่น้องเดินทางปลอดภัยครับผม